ชนะไปแล้วครับตอนนี้เสี่ยฟิวยังยิ้มยิ้มแก้มไม่หุบเลยนะครับและนี่เป็นคนที่สองครับตุ๊กตาทอง ส่วนคนที่สามชกคู่เอกนะครับพัฒนาชัยหรือชายโทนครับ
เอาละครับปล่อยตัวมายกที่สอง เดินขยับเข้าหาเหมือนเดิม เพชรวังหินนะครับโอ้แต่ว่ามาโดนแข้งขวาของตุ๊กตาทองนี่คอยสกัดเอาไว้ ไม่สนเบียดเข้าไปออกแข้งขวาเหมือนกัน ดูหลักเหลี่ยมเชิงฝีมือมวยนี่ความเก๋าตุ๊กตาทองจะได้เปรียบแล้วครับแต่วันนี้จะเสียเปรียบรูปร่างเล็กน้อยนะครับ
เดินเข้าไปเจอแข้งขวาครับสาดมาก่อนเลยครับตุ๊กตาทองครับ เป็นตัวถอยก็จริงแต่ว่าชิงทำก่อนครับ ขวาเตะเจาะล่างมาครับเพชรวังหิน
โชว์เก๋าเลยตุ๊กตาทอง ขยับหลอกล่อแล้วก็ออกแข้งขวาวนไปรอบๆเวทีไม่ปะทะแต่คนที่จะปะทะด้วยนี่ก็พยายามจะเบียดเข้าหาเพชรวังหินแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน โดนอาวุธมวยจุกจิกทำลายจังหวะเอาไว้เกี่ยวและโต้ด้วยแข้งซ้าย งัดความเก๋าออกมาสู้แล้วครับโอ้โหจังหวะนี้เอาละครับประสานแข้งกันก็เสียหลักล้มลงไป
โอ้โห ดูก็ก็ก็ทำได้ดีนะนะครับเกมของ เอ่อตุ๊กตาทองครับ แหมแต่สถานการณ์อยู่น้ำเงินสี่ช่วงตัวได้ครับ ซ้ายมาเจอเจอเตะเจาะล่างคืนครับ ดูฝีมือเป็นรองนะครับแต่อาวุธเนี่ยดูหนักแรง
ถึงจะมาแทนแต่ว่ามาสู้แน่นอนแหละครับอ่ะมาดูกันครับตุ๊กตาทอง ทางด้านของเพชรวังหินนี่ เป็นมวยเข่าครับแต่ว่าเขาบอกว่าเขามีหมัดเตรียมมาด้วยครับวันนี้ อย่าระวังเข่าจนเพลินเกินไปครับเพราะว่าเดี๋ยวหมัดจะมาเมื่อไหร่ไม่รู้ครับเจ้าตัวเขาบอกแบบนั้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าหมัดของเพชรวังหินนี่ จะออกฤทธิ์จะแผงฤทธิ์ในช่วงยกไหนครับตอนนี้นี่เน้นเตะขาเจาะยางไปก่อนครับเพชรวังหิน
เอาละครับ
ประเคนของหนักๆเข้าใส่เลยครับพี่อาลีครับ
เรียกว่าเริ่มจะสะดุ้งให้เห็นเหมือนกันโดนเจาะยางไปเรื่อยๆ นี่อาศัยสดเบียดเข้าไปเรื่อยเพชรวังหินดูตุ๊กตาทองนะครับขยับหลอกล่อแล้วก็ออกแข้งขวาพอเตะพอตุ๊กตาทองเตะขวานี่โดนเจาะล่างทันทีครับ
อืมพอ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 โดนเจาะล่างมาเนี่ยพอเพชรวังหินเจาะล่างเสฟิลสะดุ้งไปด้วยเลยครับ อ้าวเดินลุยต่อครับเกมของเพชรวังหิน หมดยกสองครับ ยกนี้ต้องเป็นฝ่ายเปิดเกมเข้าหานะครับ สองยกที่แล้วนี่เป็นเป็นตัวถอยครับ เดินเข้าหาครับโอ้โหศอกต่อศอกครับ
ดู
วงในจับได้ตีไม่ตีครับ วัดพลังแขนกันไปก่อน ดูจังหวะล็อกจังหวะลัดจังหวะไล่แขนครับพี่ทิพย์ครับ
ยังไม่ทำอะไรกันแล้วครับตุ๊กตาทองก็ตั้งไว้ครับเพชรวังหินเองก็ ไม่เร่งครับอ่ะมาดูครับเพชรวังหินเดินเข้าไปครับตุ๊กตาทองเตะซ้ายก่อนเพชรวังหินมีหมัดครับตุ๊กตาทองหมัดคืนมาอ้าวศอกเพชรวังหินดูในอีกทีครับ เอาแล้วหรือเปล่าครับเพชรวังหินอ่ะพยายามเร่งแล้วครับใช้ความแข็งแกร่งแต่ว่าตุ๊กตาทองไม่ยอมครับดูครับขวางหน้าดันแทงเพชรวังหินก็กระทุ้งเข่าคืนเหมือนกันครับเอาแล้วครับแลกเข่าครับบังลี
ยอมไม่ได้นะครับเงินอาชีพหนึ่งแสนบาทเริ่มจะแรงขึ้นมาตามลำดับเหมือนกันตุ๊กตาทองทั้งออกแข้งวงในนี่ก็มีลูกขวางลูกไล่แขนแทงสู้ครับ เพชรวังหินไม่สนเบียดเข้าหาเจาะยางไปก่อนขยับหลอกโอ้ออกแข้งซ้ายสวยๆสองดอกแล้วนะครับสามดอกแล้วครับโอ้โหเอาแล้วครับอย่างนี้นี่จะทำได้ต่อเนื่องนี่วุ่นวายเหมือนกันแล้วครับ
อ่ะอย่าชะล่าใจนะครับ เพชรวังหินอย่าชะล่าใจนะครับโดนแข้งมาเสียบคืนครับ แล้วแทงได้ไม่ได้ครับแหมโดนขวางเอาไว้ครับพอพอ พอพอได้จังหวะก็แทงขวาเลยครับแทงซ้ายครับมีตีสู้เหมือนกันครับตุ๊กตาทองครับแหมแต่กระทุ้งแต่ดอกนี่น่ากลัวครับเพชรวังหิน
เอาครับแข้งซ้ายตุ๊กตาทองเริ่มเน้นครับนี่ครับศอกขวาเตะซ้ายเอามาเป็นชุดเหมือนกันแม่โดนมียุบเหมือนกันครับทางด้านของเพชรวังหินเดินเพลินๆไม่ได้นะครับเพราะว่าอาชีพแสนหนึ่งนี่ทำให้ตุ๊กตาทองยกนี้นี่คึกคืนเลยครับ
โอ้โหยกนี้นี่เรียกว่ามีอาวุธอะไรนี่งัดออกมาหมดนะครับทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งศอกมาแล้วครับเพชรวังหินต้องเดินเบียดเดินชนเร็วขึ้นกว่าเก่าจะถึงตัวหรือเปล่าถ้าเดินช้านี่โดนแข้งซ้ายทันทีแล้วก็อาวุธจุกจิกด้วยมาแล้วครับความเก่าซ้ายสาดเข้าไปมาดูมีศอกสลับ
โอ้โหถ้าไม่ปิดบัญชีถ้าไม่ประเคนอาวุธหนักๆนี่ตอนนี้เกมของ ตุ๊กตาทองเริ่มจะได้ใจนะครับโอ้โหแล้วตลาดหลักทรัพย์นี่ฮวบฮาบเลยครับจากสิบเหลือแค่สองเท่านั้นเลยครับเดินต่อครับเดินเข้าไปเจอหลักเหลี่ยมฝีมือของตุ๊กตาทองครับเพชรวังหิน
อัดฉีดครับถือว่ามีผลแล้วครับแบบนี้ครับแม่ไล่จนมาแบบเบียดเอสอาร์แล้วครับทางด้านของตุ๊กตาทองแต่ว่าเพชรวังหินยังไม่หยุดเดินครับดูครับ เดินไปเรื่อยครับเดินชนชวนทะเลาะครับแต่ว่าอย่าเตะหลุดแบบนี้บ่อยครับแม่เพราะว่าทางด้านตุ๊กตาทองนี่ดักจังหวะสองอยู่ครับ
อาศัยเก๋าเข้ามาช่วยนะครับแล้วก็ออกแข้งซ้ายสวยๆหลุดไม่ได้มาแล้วครับในช่วงปลายยกนี่พยายามจะเร่งเต็มตัวเลยเพชรวังหินนะครับอ้าวเบียดเข้าไปทั้งศอกดูวงในตียัดไส้เข้าไปมาดูกันนะครับว่าจะเริ่มตีได้หรือเปล่าแต่ว่าโดนแข้งนี่ออกมาตลอดเลยนะครับตุ๊กตาทองนี่ทำได้ดีครับ
โอ้ตุ๊กตาทองพยายามอาศัยความเก๋าครับ อาศัยหลักเหลี่ยมครับส่วนอีกคนนี่โอ้โหสดใหญ่ไม่รู้ให้เยอะหรือเปล่าครับหมดยกก่อนพักครู่เดียวครับ
ต้นๆนี่ดูตามหลังเยอะครับแต่ว่าตอนนี้นี่มีโอกาสครับเอาเดินต่อครับทางด้านเพชรวังหิน เบียดติดแล้วครับจับนายใช้ความแข็งแกร่งแต่ว่าดูครับตุ๊กตาทองนี่ไม่แต่งตัวครับ ของคอขึ้นบนได้กดลงมาแล้วก็เสียบเข่าขวา แต่ว่าตุ๊กตาทองเอ้ยทางด้านของเพชรวังหินไม่สนแล้วครับ เดินชนไปเรื่อยไม่แต่ว่าจังหวะการโอ้ความสวยงามนี่ตอนนี้นี่เหมือนจะเปลี่ยนฝั่งครับบังลี
โอ้โหเรียกว่าจังหวะการไล่แขนทำได้ดีเลยตุ๊กตาทองแล้วก็กดเข้าไปแทงเข้าไปแต่ละดอกนะครับเพชรวังหินก็โต้เหมือนกันไม่ใช่ยอมนะครับโอ้โหพยายามเดินเบียดเข้าไปดูวงใน วงในมีแข้งขวานำไปก่อนแล้วก็มีศอกโอ้โหจังหวะนี้เอาละครับล็อกได้นี่ไม่รู้ใครจะตีใครแล้วนะครับตอนนี้
คือแผนของเพชรวังหินตอนนี้คือทำยังไงก็ได้ครับ ให้ตุ๊กตาทองหายใจไม่ทันครับโอ้โห เร่งแล้วก็บี้แล้วก็บดแล้วก็เบียดเข้าไปครับ
แกก็พยายามแล้วครับจะเดินบดเบียดวงในครับแต่ว่าทางด้านของตุ๊กตาทองครับไม่พอมีเพิ่มมาอีกห้าหมื่นไปแสนห้านี่ดูเร็วกว่าเดิมด้วยครับแล้วก็มีความคล่องตัวครับ
เอาละครับตอนนี้วงในแลกกันสงครามเข่าใครดีใครอยู่ดูจังหวะการจับความแข็งแรงนี่ตอนนี้พอปล้ำได้จับได้นี่โอ้โหดูเพชรวังหินดูแข็งแรงเหลือเกินแทงเข้าไปแต่ละดอกยัดเข้าไปแต่ละดอกโอ้โหเรียกว่าสามสี่ดอกนี้เนื้อเนื้อทั้งนั้นมาดูตุ๊กตาทองจะแก้ยังไงจะมาตั้งกำแพงหน้าบังอย่างเดียวไม่ได้นะครับตันไม่ได้นะครับต้องขยันโต้เอาศอกก็งัดออกมาครับ
ยังมีเถียงอยู่นะครับ เกมของตุ๊กตาทองยังไม่เถียงตลอดครับมีเสียบสู้มีสับสู้ครับดูครับโอ้โหแต่โดนแต่ละดอกครับเนี่ยโดนเข่ามาสับสับศอกคืนครับตุ๊กตาทอง
ต้องระวังด้วยนะครับเพชรวังหินครับสถานการณ์ในตอนนี้ดูได้เปรียบก็จริงครับแต่ว่าทางด้านของตุ๊กตาทองนี่มีศอกตลอดนะครับจังหวะเสียบเข่าและเข่าเพลินๆนี่งัดศอกมาตลอดครับ แต่ว่ายังไม่เข้าจุดโฟกัสนี่ครับศอกขวามาอีกแล้วครับทางด้านของตุ๊กตาทองเพชรวังหินไม่สนครับจะศอกก็ศอกไปขอขอจับในอย่างเดียวเอ้ายังไงเบียดเข้าไปครับขวางหน้าดันแทง อ้าวตุ๊กตาทองก็ไม่ยอมครับมีเถียงมีทอนมีคืนทุกเม็ดทุกดอกเหมือนกัน
ตุ๊กตาทองก็พยายามโต้นะครับแล้วก็โต้ได้ดีแฟนมวยนี่เฮกันสนั่นเวทีเลยครับแต่ว่าโอ้โหเพชรวังหินนี่ไม่หยุดจริงๆถึงตัวตลอดพอปล้ำได้นี่ดูแข็งแรงดูโอ้เอาแล้วครับพาทัวร์แล้วครับชุดนี้ไหวไหวไม่ไหวครับทำท่าจะตัวแข็งแล้วโอ้สับศอกไปอีกทีนี่หล่นเลยครับกรรมการนับเลยครับ
แม่จังหวะช็อตหายใจไม่ทันแล้วครับทางด้านของตุ๊กตาทอง ยังมีโอกาสครับกรรมการนับถึงแปดแล้วสับมือชกโอ้โหสับศอกขวา แม่อ้าวโดนศอกขวาดอกนี้ปิดเกมเลยครับจบยกสี่ครับ
แต่ก็สู้ดีนะ
คุณหมอจีรศักดิ์บุปผาชาตินี่ก็ขึ้นไปดูแลการใกล้ชิดแล้วครับไม่ต้องห่วง